ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่านี่คือรีวิวจากคนที่ไม่เคยเล่น Final Fantasy แม้แต่ภาคเดียวสำหรับผมนี่คือภาคแรกในชีวิตเลย และนี่ก็คือ Final Fantasy VII Remake Video Review เราคือ Cloud Strife อดีตทหารจากกองกำลังบริษัทชินระ บริษัทพลังงานของเมืองมิดกา ผู้สร้างเตาปฏิกรณ์ที่ใช้ขุมพลังมาโค มาโคคือพลังงานดิบจากใจกลางของดาวดวงนี้ การผลาญพลังงานมาโคเป็นการทำลายระบบนิเวศโดยตรง ด้วยเหตุนี้เลยทำให้เกิดกลุ่มต่อต้านที่ตั้งตัวขึ้นมาเพื่อโค่นบริษัทชินระ นั่นคือกลุ่ม Avalanche แม้ว่าคลาวจะรับงานในฐานะทหารรับจ้าง แต่ณเวลานี้เขาถูกว่าจ้างโดยกลุ่ม Avalanche เพื่อร่วมมือกันในการทำลายเตาปฏิกรณ์ของบริษัทชินระ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์วุ่นวายในเกมนี้ ซึ่งเหตุการณ์วุ่นวายที่ว่าผมมั่นใจว่าหลายคนรู้เรื่องเยอะกว่าผมหลายเท่า โดยเฉพาะแฟนพันธุ์แท้ของภาคนี้คงไม่ต้องพูดถึง ไหนจะภาคหนัง ภาคเสริม ภาคแยก ภาคอะไรอีกบ้างก็ไม่รู้ ผมตามด้วยไม่ไหวหรอก แต่ผมก็ขอรีวิวในแบบคนไม่รู้เรื่องนี่แหละ ในแง่ของการเล่าเรื่อง ตอนที่เกมเปิดมาคุณจะไม่รู้เลยว่าแต่ละอย่างมันมีที่มาที่ไปยังไง ทุกอย่างจะเกิดขึ้นแล้วก็ประเคนใส่หน้าเราเหมือนกับเรารู้เรื่องมาก่อนแล้ว เพราะงั้นระหว่างเล่นเราต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่งเพื่อที่เราจะได้เข้าใจจักรวาลของเกมนี้ แต่ด้วยความที่มันเป็นเกมรีเมคเนี่ยแหละทำให้หลายฉากมันเป็นการเล่าเรื่องในสไตล์ที่ว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งได้เล่นครั้งแรกเหมือนผม คุณจะไม่เข้าใจเลยว่ากำลังเห็นอะไรอยู่ ไอคนนี้เป็นใครมาจากไหน ตัวละครพวกนี้กำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ ฉาก flashback ที่พระเอกเห็นมันคืออะไร คือถ้าเป็นคนที่เคยเล่นมาก่อนจะมีอาการแบบว่า oh my god เอาอย่างนี้เลยเหรอ แต่ถ้าเป็นคนไม่เคยเล่นจะกลายเป็นว่า oh my god what the f was that <laughs> คือมันเป็นเกมรีเมคที่ไม่ค่อยจะเข้าถึงผู้เล่นใหม่ แต่ใครที่เล่นมาแล้วมันคือ fan service อย่างที่สุดเลย หลายอย่างผมก็เพิ่ง get ตอนที่มานั่งเปิด YouTube Gaming เนี่ยแหละ <laughs> แต่ถึงคุณจะเคยเล่นภาคต้นฉบับ ในภาคนี้เขาก็ยังใส่อะไรใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน มันจะเป็นการเสริมเรื่องราวให้ลึกกว่าเดิม ตัวละครที่เคยเป็นตัวประกอบนิดหน่อยก็มีบทเยอะขึ้น มีการเสริมพื้นที่ใหม่พร้อมกับเรื่องราวแบบใหม่ และจุดที่พีคที่สุดคือการใส่เหตุการณ์ใหม่เอี่ยม ที่เหมือนเป็นการบอกใบ้ว่าภาคนี้อาจจะไม่ดำเนินตามต้นฉบับ และอาจจะจบไม่เหมือนกันด้วย ยิ่งทำให้คนเล่นกระหายภาคต่อมากๆ โดยรวมแล้วมันก็เป็นเกมที่มีเรื่องราวน่าสนใจ ถึงจะไม่เคยเล่นภาคต้นฉบับก็ยังสนุกได้ แต่ยังไงก็ไม่อินเท่ากับคนที่เคยเล่นภาคต้นฉบับ
Here I come, baby!
ในแง่ของการรีเมคต้องบอกเลยว่าเกมนี้ไม่ได้มาแบบ Reimagine เหมือนกับ Resident Evil ล่าสุด แต่เขามาแบบรีเมคจริงๆ เขาจะเอาฉากเดิมเหตุการณ์เดิมมาปรับให้อยู่ในกราฟิกยุคปัจจุบัน ดีไซน์ศัตรูภาคต้นฉบับเป็นยังไง เขาก็เอามาทั้งอย่างนั้น แล้วก็ทำให้มัน work กับระบบของเกมยุคนี้ ขนาดเพลงประกอบยังใช้เมโลดี้เดิม ถึงจะมีอะไรใหม่ๆใส่เข้ามาเยอะ แต่ใครที่เป็นแฟนภาค 7 ต้องชื่นใจแน่นอน แต่ส่วนตัวผมเองก็ไม่ถึงกับว่าไม่เคยแตะภาคต้นฉบับ ผมเคยเล่นไปเกือบๆ2ชั่วโมง แล้วก็ไม่ได้เล่นต่อ ด้วยเหตุผลอะไรไม่อยากบอกเดี๋ยวโดนถล่ม <laughs> แต่จากการได้เล่นแค่นั้น ผมก็สัมผัสได้ว่ามันเป็นเกมที่ล้ำมากสำหรับปี 1997 ระบบ Materia ที่เราใช้แต่งความสามารถของตัวละคร มันคือระบบที่ลงตัวมาก และมันเจ๋งขนาดที่ว่า 23 ปีต่อมา มันก็ยังเข้ากับเกมในตอนนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก ในเกมนี้เราจะไม่ได้ปลดล็อกพลังเวท พลัง buff จากการอัพเลเวล แต่เราจะได้จากการเก็บไอเทมที่เรียกว่า Materia ลูกแก้วพวกนี้จะเป็นตัวแทนของเวทในแต่ละแบบ อยากใช้พลังอะไรก็ใส่เข้าไปในช่องของตัวละคร อยากให้ใช้เวทนี้ อยากให้ใช้ buff อันนี้ก็ใส่ไป ถ้าอยากใช้อย่างอื่นก็ถอดออกแล้วจัดใหม่ ไม่มี skill tree ให้วุ่นวาย อยากใช้อะไรใส่เลย เพราะงั้นที่เราต้องทำก็แค่ตามเก็บ Materia หรือว่าหาซื้อจากร้านค้า และมันทำให้เราต้องคิดว่าจะใช้อาวุธหรือใส่อุปกรณ์แบบไหนที่จะมีช่อง Materia แบบที่เราต้องการ ใครไม่เคยเล่นคงไม่คิดว่านี่คือระบบจาก 23 ปีที่แล้ว นอกจาก Materia เราก็มีความสามารถเฉพาะของตัวละคร ท่วงท่าในการโจมตีแบบพิเศษจะไม่ใช้ค่าพลังเวท ใช้แค่พลัง ATB แต่ความสามารถพวกนี้ต้องได้จากการหัดใช้อาวุธใหม่ อาวุธทุกชิ้นของทุกตัวละครจะมีความสามารถเฉพาะที่ต้องใช้ระหว่างถืออาวุธนั้น และอาวุธทุกชิ้นก็จะมีค่าความชำนาญ ถ้าเราใช้ท่าพิเศษของอาวุธนั้นจนค่าความชำนาญเต็ม มันจะเป็นการเรียนรู้ความสามารถ และเราจะเอาไปใช้กับอาวุธชิ้นไหนก็ได้ เป็นการบีบให้ผู้เล่นหัดใช้อาวุธอื่นบ้าง ไม่ใช่เกาะอยู่แค่อันที่เราถนัด และในการอัพเลเวลของตัวละครมันจะเป็นการอัปเกรดอาวุธ skill point ที่ได้มาจะใช้ในการแจกจ่ายให้กับสายอัปเกรดของอาวุธที่เราใช้ นี่คือจุดที่จะมีผลกับค่า status ในสายอัปเกรดก็จะมีทั้งการ buff การเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน หรือว่าปลดช่องใส่ materia อาวุธแต่ละชิ้นก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองทำให้การเปลี่ยนอาวุธจะเป็นการเปลี่ยนสไตล์การเล่นของตัวละคร และที่สำคัญอาวุธทุกชิ้นจะมี skill point ของตัวเอง ไม่ต้องแบ่งใช้กับชิ้นอื่น เพราะงั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนไปใช้อาวุธไหนก็เลือกได้ตามสะดวก ถือเป็นระบบ progression ที่สนุกท้าทายแต่ใช้งานง่าย ขนาดผมที่ไม่ได้เล่น JRPG ยังชอบ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลองเล่นก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเข้าใจยาก แต่ดีไซน์อย่างอื่นนอกจากเรื่อง progression ผมว่ามันตกยุคมาก ดีไซน์ quest เสริมตื้นเขินสุดๆ วิ่งหาจุด วิ่งหาของตี monster วิ่งกลับมาคุย มีแค่นั้นแหละครับ มีไม่กี่ quest ที่มีเนื้อเรื่องบ้าง แต่ก็ไม่ได้น่าสนใจเลย มินิเกมกิจกรรมก็มีน้อย คือถ้าไม่นับการต่อสู้ในลานประลองกับการซ้อม VR มันมีให้เราเล่นแค่ 3 อย่าง และการดีไซน์ฉากของเกมนี้ คุณจะไม่เจอฉากแบบอื่นนอกจากทางตรง ไม่ถนนก็อุโมงค์ไม่อุโมงค์ก็ซอย ทั้งเกมมีแค่นี้แหละ บางคนก็อาจจะบอกว่าภาคต้นฉบับมันก็อย่างนี้แหละ แต่แหมรีเมคทั้งทีทำอะไรมากกว่านี้หน่อยก็ได้มั้ง หรือแม้แต่ภารกิจใน quest หลักก็ยังเป็นดีไซน์แบบเกมเก่าๆ ไม่ได้มีความล้ำอย่างที่เกมปี 2020 น่าจะเป็น ทุกอย่างเป็นแค่การพาให้เราไปเจอฉากต่อสู้ แต่โชคดีที่ว่าระบบต่อสู้คือสิ่งที่ดีที่สุดในเกมนี้
Bring it! Go on! Here it comes!
เหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยสนใจ Final Fantasy เพราะผมเป็นคนโง่เกม Turn Based โง่ไม่พอผมเกลียดเกมที่มันมีคำว่า miss ฟันเข้าไปกลางตัวขึ้น miss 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 บ้านพี่คุณดิดาบจามหน้าอยู่เนี่ย ผมเลยเล่นเกมแบบนี้ไม่ค่อยได้ แต่รูปแบบในภาคนี้มันคือความลงตัวอย่างที่สุด ทั้งความเป็น RPG ความเป็น Action Real Time และการวางแผนแบบ Turn Based ระบบพื้นฐานจะเหมือนกับเกม Action RPG ทั่วไป มีการล็อกเป้า กดโจมตี กดกัน กดหลบ โดนคือโดน ไม่มีคำว่า miss แต่ในการใช้เวท ใช้ไอเทม หรือว่าท่าพิเศษ เราต้องใช้พลังจากเกจ ATB ค่า ATB จะค่อยๆ ชาร์จขึ้นระหว่างการต่อสู้ แต่ถ้าเราโจมตีศัตรูมันจะเป็นการ boost ให้เกจเต็มเร็วขึ้น หรือถ้าเราบล็อกการโจมตีก็จะช่วยเกจขึ้นเหมือนกัน ในระหว่างต่อสู้เราสามารถเปิด Command Menu ที่จะเป็นการชะลอเวลาและเลือกคำสั่งที่เราต้องการ คล้ายกับการเปิดโหมดแฟลชในเกม Fallout 4 แต่มันดีกว่านั้นเยอะ คุณจะอยู่ใน Command Menu นานแค่ไหนก็ได้ไม่มี limit เพราะงั้นเรามีเวลาเหลือเฟือในการตัดสินใจ จังหวะนี้ใช้อะไรเหมาะที่สุด ใช้พลังเวทของคนนี้ heal ให้กับอีกคน แล้วให้อีกคนใช้ท่าพิเศษเข้าโจมตี ในขณะที่อีกคนยิงสนับสนุน มันให้อารมณ์ของความ Turn Based ทั้งที่ยังเป็นเกมแบบ Action Real Time หรือถ้าใครอยากเน้น action จริงๆ เราก็สามารถตั้ง shortcut เพื่อกดใช้ท่าแบบไม่ต้องผ่านเมนู แต่มันคงไม่สนุกถ้าไม่มีความท้าทาย ถึงเราจะกดชะลอเวลาแล้วเลือกใช้ท่าได้ตามใจชอบ แต่ก็อย่าลืมว่านี่คือเกมแบบเรียลไทม์ในจังหวะที่เราออกคำสั่งไปแล้ว แต่เราไม่ได้ดูว่าศัตรูกำลังจะโจมตี เราก็อาจจะโดนสวนเต็มๆ ใช้ท่าไม่ติดเสีย ATB ฟรี แถมเจ็บหนักอีกต่างหาก เพราะงั้นเราต้องดูจังหวะก่อนจะออกคำสั่ง และถึงเราจะมีปุ่มหลบ แต่นี่ไม่ใช่ Dark Souls หรือว่า Sekiro การโจมตีของศัตรูจะมีทั้งแบบที่เราหลบได้และหลบไม่ได้ หรือแบบที่ว่าวัดดวงจะโดนหรือเปล่า อย่างนี้ก็มีทำให้เราต้องจำการโจมตีแต่ละแบบ ชื่อนี้ท่านี้ต้องรับมือยังไง และนี่คือเหตุผลที่เราต้องคำนึงถึงค่า Defense เพราะมันไม่ใช่ทุกอย่างที่เราหลบได้ กับอีกอย่างที่เราต้องจำเอาไว้ นั่นคือมันก็ยังเป็นเกม RPG ศัตรูมีจุดแข็ง จุดอ่อน แพ้ธาตุแพ้ทาง มีหมดทุกตัว ทุกครั้งที่เราเจอศัตรูแบบใหม่ เราควรจะใช้ materia ศึกษาศัตรู ในจังหวะนั้นเราจะได้ข้อมูลทันทีว่ามันแพ้อะไร ไม่แพ้อะไร พร้อมกับคำแนะนำในการต่อสู้ ถ้าเรารับมืออย่างถูกต้องใช้เวทที่มันแพ้ โจมตีทำลายจุดอ่อน combo กับท่าของตัวละครทุกตัว ในจังหวะนั้นคุณจะรู้สึกถึงความ badass มากๆ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณเล่นแบบกดฟันมั่วๆ สแปมเข้าไปอย่างเดียว คุณอาจจะอยากปาจอยทิ้งไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเล่นให้สนุก คุณต้องยอมรับความเป็น RPG เตรียมทีมของเราให้พร้อม มีพลังเวทหลายแบบเพื่อรับมือศัตรูหลายชนิด แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องมีทักษะของเกมแอคชั่น มาท่านี้ตั้งรับ มาท่านี้หลบได้ อย่าเข้าไปฟันมากไป เดี๋ยวเราจะหลบไม่ทัน และอย่างสุดท้ายคือเราต้องมีความแม่นในการกะจังหวะ การ positioning ในสไตล์ของเกม Turn Based คือพูดได้เลยว่าเกมนี้เขามาแบบครบทุกรสสำหรับผมผมว่านี่คือเกม Action RPG ที่สนุกที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลย และพอเราเล่นจบไปรอบหนึ่ง มันจะเป็นการปลดล็อกความยากระดับ hard ที่เราต้องเล่นต่อจาก save ที่จบเกมเท่านั้น new game ใหม่ไม่ได้ เพราะว่าในความยาก hard เราไม่สามารถใช้ไอเทม ไม่สามารถฟื้นพลังเวทจากการพัก และศัตรูก็ตีหนักขึ้น พลาดนิดเดียวก็อาจจะ game over ใครที่เป็นพวก hardcore เกม RPG อาจจะถือว่านี่คือระดับที่เกมควรจะเป็น ตอนที่เล่นระดับ normal เรายังใช้ไอเทมกู้สถานการณ์ได้ แต่คราวนี้เราต้องบริหารค่า MP อย่างเดียว จะติด materia อะไรก็ต้องคิดมากขึ้น ถ้าเกิดติดพิษ ติด debuff เพื่อนล้มมีเวทช่วยหรือเปล่า ใช้เวทมากไป MP หมดเติมไม่ได้อีก ถึงมันจะไม่ยากระดับ Dark Souls แต่ก็ช่วยให้การเล่นรอบ 2 สนุกกว่าเดิม จะมีข้อเสียอยู่นิดเดียวที่บางคนก็อาจจะไม่รู้สึก คือมันจะมีบางครั้งที่เพื่อนร่วมทีมเราจะบล็อกการโจมตี ทั้งที่มันไม่ต้องบล็อกหลบเอาก็ได้ แต่ก็ยังจะเข้าไปเสียพลังฟรีๆ ซึ่งผมยอมรับว่าจังหวะแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อย ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนเราจะค่อนข้างดูแลตัวเองได้ แต่เห็นทีไรก็หงุดหงิด คือเราอุตส่าห์เอาตัวที่เราบังคับหลบไปแล้ว เพื่อนเรายังจะวิ่งเข้าไปโดนอีก
Giving it my all.
All clear.
ถือว่าน่าแปลกกับการที่เกมนี้ไม่ได้ใช้ Luminous Engine ของ Square Enix แต่หันมาใช้ Unreal Engine 4 ทั้งที่ในภาค 15 Luminous Engine ก็โชว์พลังได้อย่างสวยงาม แต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เขาก็ยังทำออกมาได้ดี ในฉากเปิดเกมเราจะเห็นการเชื่อมเข้าหากันระหว่างวิดีโอ CG กับภาพเกมจริง แบบที่เราแทบจะไม่รู้สึกเลย รายละเอียดของฉากกับตัวละครแทบจะแยกไม่ออกว่าอันไหน CG อันไหนภาพเกมจริง ยิ่งทำให้ฉาก cutscene ระหว่างเกมดูดีมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ต้องห่วงว่าเกมจะกินเครื่อง เขาใช้ภาพ Engine ทั้งเกมยังได้เลย แต่ก็ต้องชมอีกอย่างด้วยว่าภาพ CG เขาก็ทำได้เนียนมาก ก็ตามมาตรฐานเขาแหละ ภาคหนังเขาทำสวยอยู่ละ และนี่ถือเป็นไม่กี่เกมที่ใช้เอฟเฟกต์ motion blur ได้ดีมาก ปกติเกมทั่วไปจะชอบใส่ความเบลอทั้งมุมกล้องทั้งของที่ขยับในเกม แต่ในเกมนี้ระหว่างที่เราเล่นเขาจะตัดความเบลอที่กล้องออกไป เหลือแค่ Object Motion Blur ทำให้การเคลื่อนไหวของตัวละครกับสิ่งของจะดูลื่นไหลมาก พร้อมกับภาพที่ชัดตลอดเวลา นอกจากภาพจะสวยแล้วเสียงก็ยังเทพไม่แพ้กัน ทั้งเสียงเอฟเฟกต์เสียงเพลงระหว่างต่อสู้ คุณภาพมันระดับเดียวกับหนัง CG เลย แต่นี่คือ gameplay ที่เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์เพราะงั้นถ้าใครใส่หูฟังดีๆ หรือมีเครื่องเสียงใหญ่ๆ ผมรับประกันว่าเต็มอิ่มแน่นอน และในเมื่อพูดถึงเรื่องของภาพกับเสียงสำหรับรีวิวเกมนี้ผมได้ของดีมาใช้ระหว่างเล่น นั่นคือจอ BenQ EX 2780Q ขนาด 27 นิ้ว refresh rate 144 Hz ความละเอียด 2K พร้อมกับการรองรับ HDR ถึงนี่จะเป็นจอคอมพิวเตอร์ แต่พอมาใช้คู่กับ PlayStation 4 มันก็ยังใช้งานได้ดีมาก อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือสี เทียบกับจอที่ผมใช้อยู่จอผมนี่คือสีซีดไปเลย ทั้งที่เปิดมาจากซอสเดียวกัน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงฟังก์ชัน HDR ถ้าเกิดว่าใครได้เล่นเกมในโหมด HDR ไม่ว่าจะ PC หรือ PS4 คุณจะไม่อยากกลับไปเล่นโหมดธรรมดา แต่ความสว่างของ HDR ก็อาจจะทำให้ตาแหกกันง่ายๆ เขาเลยใส่ลูกเล่นที่เป็นของเฉพาะจอ BenQ นั่นคือ Brightness Intelligence Plus ถ้าเกิดว่าจอมันสว่างหรือมืดเกินไป เราไม่ต้องมานั่งปรับเอง ฟังก์ชันนี้จะช่วยปรับความสว่างให้พอดีกับสายตาแบบอัตโนมัติ แถมจอตัวนี้ยังมีลำโพง Trevolo ระบบ 2.1 Channel จริงอยู่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ระดับลำโพงทีวี แต่ในการเล่นกับโต๊ะคอมเราไม่ต้องเสียเงินซื้อลำโพงเพิ่มเลย แค่ลำโพงจากจอตัวนี้ก็เกินพอแล้ว แถมอีกอย่างที่ผมชอบมากคือมันมีรีโมทให้ปรับ จะปรับอะไรไม่ต้องยื่นมือไปกดจอเลย นั่งปรับได้เหมือนทีวีทำให้มันเป็นจอที่ไฮบริดมากๆ เป็นได้ทั้งทีวีแล้วก็จอคอม ถ้าเอามาเล่นสลับกันระหว่าง PC กับ PS4 มันจะดีมาก คุณจะได้เสพพลัง HDR จากทั้งสองเครื่อง หรือจะเอามาเล่นเกม PS4 ล้วนๆ ก็ยังคุ้มเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจผมขอแนะนำตัวนี้เลย BenQ EX 2780Q แต่ผมขอย้อนกลับมาพูดถึงเกมนี้อีกหน่อย แม้ว่าภาพโดยรวมมันจะดูดีมาก แต่มันก็ไม่ได้perfect ถ้าลองมาเทียบกันระหว่างฉากของภารกิจหลัก กับฉากอิสระที่เราวิ่งเก็บ quest เสริม คุณจะเห็นความต่างแบบฟ้ากับเหว ฉากใน quest หลักละเอียดสวยคมอย่างกับ CG พอตัดมาเป็นฉาก free roam เท่านั้นแหละ โอ้โห มาเป็นดินน้ำมัน ยิ่งถ้าเรากดวิ่งไปตามฉาก เราจะเห็นอาการโหลดไม่ทันเยอะมาก ถึงขนาดที่ NPC วาร์ปมาปรากฏตัวต่อหน้า คือเขาอาจจะต้องทำเพื่อรักษา frame rate เพราะต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือเกมนี้มันเป็นเกมที่เล่นแบบ 30 เฟรมนิ่งมาก ถึงจะอยู่ในฉากต่อสู้ก็ยังไม่ตกจนเห็นได้ชัด ยกเว้นว่าเราจะเล่นในขนาดภาพ 4K ถ้าเล่นบนจอระดับนี้เราจะเห็นจังหวะที่เฟรมร่วงค่อนข้างชัด เพราะงั้นถ้าให้ดีผมแนะนำให้เล่นเกมนี้แบบภาพ 2K อย่างจอ BenQ ที่ผมแนะนำนี่คือเหมาะพอดีเลย แต่ก็ต้องยอมรับตรงที่ว่านี่คือปลายยุคของ PlayStation 4 แต่เขาก็ยังทำได้ขนาดนี้ ในภาคต่อไปลง PlayStation 5 น่าจะสุดๆไปเลย ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เคยเล่น Final Fantasy มาก่อน นี่คือภาคที่ดีมากกับการลองครั้งแรก คุณอาจจะเสพเนื้อหาได้ไม่เท่ากับคนที่เคยเล่นภาคต้นฉบับ แต่ถ้าใครอยากจะสัมผัสเกมแอคชั่น RPG แบบเทพๆ ผมแนะนำเกมนี้เลย แต่สำหรับคนที่เป็นแฟน Final อยู่แล้ว ผมคงไม่ต้องแนะนำอ่ะ ป่านนี้ซื้อมาเล่นกันหมดแล้ว